ไทยทึ่ง
ถ้าพูดถึงแมลงสาบแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนคงจะร้องยี้นะครับเมื่อนึกถึง รวมถึงก็คงมีอีกหลายคนที่วิ่งแทบป่าราบเมื่อได้เห็นมันนะครับด้วยความที่แมลงสาบนั้นมักจะอยู่ในที่สกปรกคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่เรื่อยๆนะครับรวมถึงรูปร่างหน้าตาของมันที่มีขาเป็นน้ำหนามเปลือกสีน้ำตาลมัน รวมถึงช่วงท้องของมันก็เป็นป่องๆมองดูแล้วก็ชวนให้ขนหัวลุกซะเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าแมลงสาบนั้นสามารถนำมาขายทำเงินได้นะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะทำหน้างงกันเป็นแถว แต่จะทึ่งกันเข้าไปอีกแน่ๆครับ ถ้าบอกว่าเจ้าแมลงสาบนี้สามารถทำเงินได้ปีละเป็นล้านล้านบาทเลยทีเดียว อ้าว อึ้งแล้วสิครับ งั้นถ้าอยากหายอึ้งแล้วก็ต้องมาที่นี่ครับ กับซอยจรัญสนิทวงศ์39 ที่ร้านจรัญ39 ฟิชชิ่งนะครับ ซึ่งคุณก๊อฟจิรเดชสงวนศักดิ์เขารอให้ความกระจ่างกับเราอยู่แล้วครับ ว่าเจ้าแมลงสาบหน้าตาไม่น่ารักเหล่านี้ มันจะสามารถนำมาขายได้ยังไง และใครเขาจะมาซื้อกันครับ
คุณก๊อฟเข้ามาทำเกี่ยวกับเรื่องตกปลาเนี่ยได้สักกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ 12 ปีครับ
12 ปีทีนี้เนี่ยในส่วนของการตกปลาเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาตกปลาเนี่ยเขาจะมาหาเหยื่อถูกไหมฮะ
ต้องครับ
เหยื่อนี่มีกี่ประเภทฮะ
เหยื่อนี่มีเหยื่อ 2 อย่างครับที่รู้ทั่วไปคือเหยื่อเป็นกับเหยื่อปลอมนะถ้าเหยื่อปลอมก็พวก กบไม้หรือว่าปลากระดีที่เราใช้เหล็กให้ทำเล็กอย่างก็คือเหยื่อสดเหยื่อสดก็คือตอนนี้ก็จะมีพวกขนมปังนะบางคนก็ใช้ขนมปังแผ่นหรือขนมปังป่นลำแล้วก็จะมีพวกไส้เดือนนะที่เป็นแล้วก็จะมีแมลงแกบ
แมลงสาบเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้ได้ไงเข้ามาทำเงินได้ยังไง
ก็ จากการที่เมื่อก่อนเราไม่ได้เอาแมลงสาบมาในวงการนี้เลยมีอยู่วันหนึ่ง ก็ลองเอาแมลงสาบไปตกปลาดูเสร็จแล้วมันกินโดยบังเอิญก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะ สามารถให้เราทำรายได้จากตรงนี้ได้ก็เลย ลองเอาแมลงสาบมาเพาะดู เสร็จแล้วพอวันหนึ่งมันก็เริ่ม ออกผลตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นคือเราก็เริ่มทำเป็นธุรกิจครับ
และไอ้แมลงสาบที่เอามาเนี่ยคือแมลงสาบบ้านๆที่เราเห็นอยู่ทั่วไป
ถูกต้องครับแมลงสาบบ้านๆก็คือ ก็พวกเขาที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า croaker นะฮะเอาตัวเนี้ย มันมีสายพันธุ์เยอะมากแต่ที่เราใช้ที่เราเห็นทั่วๆไปแดงๆเนี่ยเขาเรียกสายพันธุ์อเมริกานะฮะก็ถ้าเผื่อทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นสีแดงแต่ที่เราใช้จริงๆเราใช้เป็นสีขาวครับ
ไอ้สีขาวนี่มันเป็นพันธุ์พิเศษหรือมันผิดปกติหรืออะไรฮะ
อ๋อสีขาวนี่คือเป็นการที่ก็คือเขาเรียกมันเป็นการลอกคราบเหมือนงูอะครับก็มีการลอกคราบแมลงสาบก็เหมือนกันมันก็จะลอกคราบมาเรื่อยๆถ้าเผื่อช่วงที่มันลอกคราบจากสีแดงออกเป็นสีขาวเราจับมาตรงนั้นก็คือมันก็จะเป็นสีขาวแต่ถ้าเผื่อเราไม่จับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงต่อไปนะแล้วถึงพอช่วงหนึ่ง ของร่างกายมันก็จะเริ่มปรับตัวก็คือเปลี่ยนก็คือลอกคราบเหมือนเดิม นะ
เขาลอกชีวิตหนึ่งเขาลอกกี่ครั้งครับ
หลายครั้งครับบางทีเป็น10 ครั้ง เพราะอายุแมงสาบตัวหนึ่งนี่อยู่หลายปีครับ
อยากทราบว่าไอ้ตัวแมลงสาบขาวเนี่ยมัน ใช้คำว่ามันยั่วยวนปลาแค่ไหนฮะ
ถ้าเผื่อแมลงสาบแดงเนี่ย เวลาไปตกอ่ะก็คือตัวของมันมันจะแข็งพอแมลงสาบขาวเนี่ยเนื้อมันจะนิ่มหมดทุกอย่างแล้วกลิ่นมันที่เขาเรียกแมลงสาบก็คือมันมีกลิ่นสาบในตัวทำให้เป็นการที่ยั่วยวนกลิ่นทำให้ปลาเนี่ยชอบหลงไหลมากเปรียบเทียบเป็นอาหารจีนขึ้นเหลาเนี่ยเท่ากับหูฉลามเลยครับ
แม่เล่นโชว์สรรพคุณเรื่องกลิ่นแถมยังการันตีว่าเจ้าแมลงสาบขาวเนี่ยแหละครับเรียกว่าเป็นซุปหูฉลามสำหรับเหล่าบรรดาปลานะครับชักอยากจะลองชิมสักตัวนะครับล้อเล่นครับใครจะไปกล้ากินจริงๆเหยื่อปลานะครับไม่ใช่เหยื่อคน
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อกอล์ฟครับ
ครับ
วันนี้ตั้งใจมาหาอะไรครับที่ร้านนี้
คือจะมาหาเหยื่อไปตกพวกปลาล่าเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยครับพวกปลาดุกปลาช่อนอะไร
ปลาดุกปลาช่อนตกที่ไหนอะ
ก็จะเป็นคลองแล้วก็แม่น้ำแถวบ้านครับเจ้าพระยา
เจ้าพระยาปลาส่วนใหญ่ตรงนั้นปลาอะไร
ครับ ก็ที่เยอะๆจะเป็นปลาช่อนกับปลาดุกครับ
ปลาช่อนปลาดุกโอเคครับแล้ววันนี้เห็นเมื่อกี้ซื้อตัวแมลงสาบขาวไปเคยใช้มาก่อนไหมฮะ
ครับ ก็ ตัวนี้ยังไม่เคยนะครับแต่ว่าพี่ที่บ้านเขาแนะนำมาด้วย
แนะนำมาว่าไงครับ
เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะคาวกว่าแล้วปลามันเข้าเหยื่อไวกว่า
ว่าแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วครับเราเองก็ไม่ค่อยได้เห็นแมลงสาบขาวสักเท่าไหร่ในชีวิตนะครับบางคนเกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำแล้วเขาเลี้ยงกันยังไงครับอยู่กันยังไงแล้วเขาจะหาเจ้าแมลงสาบขาววันหนึ่งเนี่ยได้สักกี่ตัวครับ
แมลงสาบตัวหนึ่งเนี่ยเขา ตกลูกเขาออกไข่เขาอะไรกันยังไงบ้างครับ
แมลงสาบตัวหนึ่งจะออกไข่ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 20 ถึง 100 ฟองใน 1 ฟองเนี่ยจะมีแมลงสาบอยู่ประมาณ 20 ถึง 40 ตัวใน 1 ฟองเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเวลาแมลงสาบมันออกมาทีในครั้งหนึ่งที่มันท้องอ่ะประมาณ 500 ถึง 1,000 ตัว
เรียกว่ามันเป็นสุดยอดแห่งเหยื่อเลยหรือเปล่า
สุดยอดของเหยื่อแล้วครับตอนนี้ เรียกว่าขายดีมากครับตอนนี้
ขายดีนี่ขายดีแค่ไหนฮะ
ถ้าวันหนึ่งธรรมดาเรียกว่าเอาช่วงหน้าร้อนก็ 30-50 ขวดแต่ถ้าช่วงดีๆเนี่ยประมาณ 100-200 ขวดคือช่วงอากาศหนาวเวลาลูกค้าต้องการเนี่ยต้องสั่งจองนะครับไม่สามารถเข้ามาซื้อที่ร้านเองได้ต้องโทรสั่งจองคนหนึ่งที 20-30 ขวด
ขวดหนึ่งกี่ตัวแล้วขวดหนึ่งกี่บาทครับ
ขวดหนึ่งมีอยู่ประมาณ15ตัวครับ1ขวดที่ผมจำหน่ายอยู่ประมาณ40 บาทตกตัวหนึ่งประมาณ2 บาทกว่าเกือบ3 บาท
โอ้โหเรียกว่าตัวหนึ่งนี่ให้ผลผลิตได้คอกละ 2,000 ตัวนะครับมีแม่พันธุ์สักพันตัวนี่ก็จับกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วมั้งครับเนี่ยแล้วก็ลองคิดคำนวณดูกันคร่าวๆนะครับว่าถ้าจับใส่ขวดขายสักวันละพันตัวนะครับซึ่งจะขายได้ประมาณ70ขวดขวดละ40บาทก็ตกวันละ 2,800 บาทเดือนหนึ่งก็ 84,000 บาททั้งปีก็ 1,800,000 บาทโอ้โหแม่เจ้าครับแมลงสาบที่เรารังเกียจร้องยี้และวิ่งหนีไม่ได้เห็นนะครับทำเงินได้เป็นล้านๆต่อปีเลยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆครับแม่อย่างนี้คงต้องตามมาดูกันต่อแล้วครับว่าเขาจับขายกันยังไงมันจะวุ่นวายยั่วเยี้ยกันขนาดไหนครับ
แมลงสาบเนี่ยกว่ามันจะมาอยู่ที่ร้านมันเริ่มต้นกระบวนการยังไงบ้างฮะ
ก็ แรกๆคือหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็มาเลี้ยงให้มันอยู่สักรอบสองรอบเพื่อที่มันสะอาดกว่าเพราะถ้าเกิดเราไปจับตามท่อระบายน้ำนะมันสกปรกมากแต่ว่าพอเราเลี้ยงสัก รอบสองรอบของชีวิตมันคราวนี้ก็คือร่างกายมันเริ่มสะอาดขึ้นฮะเราก็เพาะให้มันอยู่ตรงนั้นแล้วถึงเวลาเราก็ให้น้ำให้อาหารอาหารเนี่ยเราก็จะใช้พวก ลำข้าวหอมหรือพวกเศษขนมปังน้ำเราก็เอาผ้ามาชุบน้ำแล้วก็ ปล่อยให้มันอยู่ในที่ชื้นๆนะเดี๋ยวแมงสาบมันก็จะมากินมันเองแล้วถึงเวลามันก็โตและขยายพันธุ์เองครับหลังจากที่เราดูว่ามีแมงสาบขาวที่เราพร้อมที่จะจับนะฮะขั้นตอนก็คือปกติในห้องมันจะมืดหมดเราก็ต้องใส่ไฟนะฮะใส่ไฟที่หัวแล้วก็ไปเดินหาตามซอกตามมุมที่แมงสาบอยู่นะพอเราเห็นตัวสีขาวนะเราก็จับเข้ามา แล้วก็เอาใส่ขวดจะต้องรีบจับให้ทันภายในประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าถ้าเผื่อประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงละเหมือนแมงสาบทั่วไปถ้าเผื่อใส่ขวดแล้วเราไม่เอาไปน็อกเราต้องทำให้มันสลบด้วยวิธีการเอาไป ใส่ตู้เย็น ฮะอย่าใส่ช่องฟรีซนะฮะใส่ช่องฟรีซแล้วมันจะเละ นะเราใส่ในตู้เย็นธรรมดาให้ มันโดนความเย็นแล้วมันก็จะสลบไป ถึงเวลาพอเรามาใช้เราก็มาเคาะใส่ สวัสดีครับเอาอะไรดีครับ
แมงสาบ5 ขวดครับ
แมลงสาบ5 ขวด
แม่ก็สมราคาหูฉลามน้ำแดงของปลานานาชนิดจริงๆนะครับสำหรับเจ้าแมลงสาบขาวนี่ที่เล่นซะปลาช่อนปลาดุกแถวนี้อยู่หมัดกันหมดเลยครับ นี่แหละครับความน่าทึ่งของแมลงสาบที่ใครๆต่างพากันขยะแขยงแต่มันกลับมีค่าดังทองของวงการตกปลานะครับเหมือนที่เขาว่ากันว่าสิ่งใดๆทุกอย่างในโลกนี้ต่างมีคุณและโทษในตัวเองครับช่วยกันถ่วงดุลโลกนี้ไว้ให้มันสามารถไปได้ตามจังหวะของมันอย่างเจ้าแมลงสาบนี่แหละครับที่อย่างน้อยในช่วง30 นาทีที่มันได้ลอกคราบออกเป็นตัวสีขาวนวลตัวมันก็มีคุณค่าทั้งให้คนทั้งให้ปลาเรียกหากันไม่หยุดละครับ
แมลงสาบเงินล้าน Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม